และแน่นอนว่าเรื่องยางพารา ในเบื้องต้นน่าจะยุติลงด้วยดีในแง่ของการเรียกร้องให้รัฐบาลลงมาแก้ปัญหาเพราะเมื่อวานนี้ คณะรัฐมนตรีมีมติ โดยหลักใหญ่ใจความก็คือ มีมติให้เข้าไปรับซื้อยางพารา จากเกษตรกรชาวสวนยางโดยตรง
ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
โดยกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เข้าไปกำกับดูแล
เป็นเจ้าภาพร่วมกับส่วนราชการนะคะ
นั่นก็คือกระทรวงเกษตรกับกระทรวงมหาดไทย รับซื้อโดยตรง เป้าหมายในเบื้องต้นอย่างที่เราบอกเมื่อวานนี้คือ 100,000 ตัน พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเชื่อว่าไม่น่าจะเกิน 200,000 ตัน ส่วนราคา ผู้ที่เกี่ยวข้องเมื่อวานนี้ยังไม่ได้บอกนะครับ บอกแต่เพียงว่าจะสูงกว่าราคาปัจจุบัน
ค่ะ
พอสมควรเล็กน้อย แต่มีรายงานข่าวนะครับท่านผู้ชมครับว่าก็จะเข้าไปรับซื้อ ในราคาที่จะไม่ให้สูงเกิน60 บาท ซึ่งความจริงถ้าถึง60 บาทเนี่ยก็เป็นไปตามข้อเรียกร้องอยู่แล้วเนี่ยน้องไบรท์
ใช่ค่ะ
อาจจะมีวิธีการซึ่งต้องตามดูนะครับเพราะวันนี้องค์การคลังสินค้าเขาจะประชุมกันในฐานะหน่วยงานรับซื้อโดยตรงเนี่ยนะฮะ ว่าจะเข้าไปซื้อไล่ราคาหรือจะไปซื้อวิธีไหน ซื้อไล่ราคาเนี่ยแปลว่าก็เข้าไปไล่ซื้อ และเพื่อมีการเข้ามาซื้อกลไกมันจะเริ่มกลับมาทำงานให้ราคาอาจจะกลับมาสูงขึ้น แต่ นายกรัฐมนตรีบอกนะครับว่าการรับซื้อที่ว่านี้ ไม่ได้แปลว่าเป็นการเอาเงินงบประมาณไปซื้อมาเก็บเอาไว้ในคลังอย่างที่เคยทำ แต่เป็นกรณีของการที่ไปรับซื้อมา เพื่อส่งเข้าสู่กระบวนการผลิตแปรรูปซึ่งหวังจะเห็น SME กลุ่มเริ่มต้นธุรกิจหรือสตาร์ทอัพเนี่ยเอาไปดำเนินการผลิต โดยที่ 8 กระทรวง กำลังเสนอโครงการ ที่จะใช้ยางพาราแปรรูป จากงบประมาณปกตินี่แหละน้องไบร์ท ให้ใช้กันเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นถึงเวลา 8 กระทรวงหน่วยราชการก็จะได้ซื้อ จากผู้ที่รับยางไปแปรรูปที่ว่านี้ นี่เป็นโมเดลของการแก้ปัญหาซึ่งเบื้องต้นเป็นอย่างนี้ราคายังไม่บอกแต่ แนวโน้มก็คืออาจจะไล่ราคาขึ้นไปได้ถึงไม่เกิน60 บาทหรือไม่เนี่ยนะ
60 บาท ค่ะ
ปฏิกิริยาทันที บวกกับการที่เมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีมีมติ ตั้งบอร์ดของการยางแห่งประเทศไทย ซึ่งก็คือกยน.
ค่ะ
หลังจากที่เกษตรกรเรียกร้องแล้วมันล่าช้ามาช่วงก่อนหน้านี้ เกษตรกรชาวสวนยางระบุว่าก็เลยไม่มีเจ้าภาพหลักในการแก้ปัญหาอย่างเข้าใจ ตั้งบอร์ดแล้วเมื่อวานนี้โดยมติคณะรัฐมนตรี มี
พลเอกฉัตรเฉลิม เฉลิมสุขเป็นประธานกรรมการค่ะ
นะสองข้อนี้หนึ่งมาตรการเข้าไปรับซื้อ โดยตรงโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางเบื้องต้นแสนตัน หรืออาจจะมากกว่านั้นแต่ไม่เกิน200,000 ตัน ในราคาซึ่งจะสูงกว่าปัจจุบันเล็กน้อย แล้วอาจจะมีการไล่ซื้อขึ้นไป โดยจะไม่เกิน60 บาทต่อกิโลเนี่ย สองข้อนี้ทำให้เกษตรกรเมื่อวานนี้ในหลายจังหวัดตอบเป็นเสียงเดียวกันเข้ามาตามข่าวว่า
พอใจ
เป็นที่น่าพอใจ
ค่ะ
จากนี้ไปก็จะเหลือวิธีปฏิบัติและผลที่จะเกิดขึ้นก็คือประสิทธิภาพนั่นเอง เดี๋ยวเราตามดูนะครับนี่เดี๋ยวจะมาไล่รายละเอียดกันให้รับทราบ รวมถึงการเยียวยาช่วยเหลือความเดือดร้อน ซึ่งก็มีรายงานนะครับว่าจะมีการแจกข้าวให้กับเกษตรกรด้วยเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนั่นก็แปลว่าช่วยเรื่องเกี่ยวกับการครองชีพหรือว่าลดค่าครองชีพ เดี๋ยวเรากลับมานะครับ 6:28 น.เรื่องเล่าเช้านี้ช่วงหน้าจะเป็นเรื่องเล่าเช้านี้เด็ดครู่เดียวครับ